ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อืม สวัสดีครับ นี่ใครพิมพ์ไปเลย โมเดลเพิ่งออกไปเรียนพิเศษเมื่อกี้เลย ผมเลยต้องลงมาเฝ้าบ้านข้างล่างเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้าน เด้งเลยนะ หน้าหมายถึงยังไงนะหน้าเด้งคือ ยังไงครับน้าต้น ณัฐพลก้อนทอง เด้งยังไงครับ <coughs> หิวน้ำ กินข้าวตรงนี้เลยแหละ โอ้ย บ้านเงียบใช่ครับเดล เดี๋ยวไปเรียนพิเศษเดี๋ยวกลับมาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตึงเปี้ยเลยนะหน้าเนี่ย ใช่ครับเพิ่งตื่นเลยกินข้าวไปฟิตเนสละ หาหัวงอกอยู่ หาหัวงอกก่อนตื่นมาต้องหาหัวงอกก่อนนะ บุ๋มไม่อยู่ <coughs> จะหาอะไรอ่ะ ทำนะ ไม่รู้เลยครับอยู่หลังบ้านแล้วมั้ง วุดโฟม แล้วก็ ขออนุญาต ทาครีมก่อนเนาะเพราะเราต้องออกไปเจอแดด ผมมีปัญหาเรื่องไอ้นี่มากเลยคนดูแบบว่าผิวผิวแห้งอะ ช่วงเนี้ย ต้องทาครีมตลอด แต่ดีว่าที่บ้านเราขายครีมนะครับ เราก็เลยใช้ครีมฟรี เข้าใจไหม ไม่มีตะกร้ามีครับเดี๋ยวตั้งให้แป๊บนึง จะมีจะซื้อของกันใช่ไหมจะได้จะได้ไอ้ปักตะกร้าให้ น้องโมเดลเรียนอินเตอร์ใช่ไหมใช่ครับ นึกว่าพี่บิวมานั่งขายของ นี่เดี๋ยวผมปักครับแป๊บนึง ผมขอใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีของที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวผมปัก เพราะผมก็ข้อศอกเนี่ยมันชอบด้านเนี่ยเห็นปะ แป๊บนึงนะ ไปจัดไปวัยรุ่น เพิ่มตะกร้าให้แบบเต็มระบบ ใครของหมดกดเลย เดี๋ยวไปเอานี่ก่อนไปเอาแต่ของของมาขายเดี๋ยวเขาแจ้งไอ้นี่อีก ปึ๊บ อืม อืม อ่ะ ไม่ผิดเวลาเดี๋ยวผมจะไปฟิตเนสไงผมเลยมาไลฟ์ก่อนเผื่อแบบมีใครสั่งผมจะได้ออกไปส่งของเลย อืมจะได้เลยไปส่งให้เลย อ่ะซื้ออะไรครับเชิญ ก็เราออกไปนอกบ้านแต่รอบเราก็ควรจะมีพัสดุติดไม้ติดมือไปส่งไง ครีมนี้มันใช้ดีนะมันชุ่มชื้น นานดิ เนี่ย เพราะเวลาเราไปเล่นฟิตเนสใช่ป่ะ เวลาแขนเรากดทับอะไรสักอย่างอ่ะมันจะด้านตรงนี้คนดู มือด้วยมือก็จะด้านช่วงเนี้ย เนี่ย ก็เลยต้องแบบต้องทาบ่อย เดี๋ยวจับมือสาวแล้วสาวบอกว่ามือด้านนะ โมเดลเลิกเรียนหรือยังเพิ่งไปเรียนพิเศษมาครับ เมื่อคืนได้ไลฟ์อีกรอบไหมกับ ไม่ได้ไลฟ์ครับ พี่แอน ฝากเอาของนะ ไม่มีอยู่พี่แอนอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่ข้างนอก
อ๋อ เดี๋ยวเก็บห้องได้เลยนะไม่ขึ้นละ
อ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ครับ ฝนตกไหม ทีแมนดาวปะ ฝนไม่ตกยังไม่ตกแต่ไม่รู้จะตกเปล่า ผมเป็นโรคมากเลยชอบทาครีมที่ข้อศอก เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีคนโทรมาเอาวันนี้เลยก็ได้ครับ มีช้อนส้อมให้ปะ
เอาไหมคะ
เอาเอาช้อนส้อมไม่สิ เอาซอสนี้ด้วยอ่ะ เอาแค่ช้อนเออช้อนส้อม เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีสายเข้ามาหายหายหายสะดุดนะสะดุดนะครับ พิมพ์หน่อยเร็ว หายยัง มื้อเช้าวันนี้นะครับอืม มื้อเช้าก่อนฟิตเนส ขออนุญาตกินตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีคนจะซื้อของ เนาะ ก็ผมถึงบอกไงว่าผมกินข้าววันละสองมื้อ ก็คือมีมื้อนี้ใช่ป่ะและอีกมื้อนี้ก็คือหลังฟิตเนสแล้วหลังจากนั้นก็กินแค่โกโก้ละ มื้อเช้าไม่เนี่ยเช้า ทำไมเช้าสุดละ กินเวลาประมาณนี้ตลอด กินสองมื้อครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ